สวัสดีครับ วันนี้พบกับพระผงปิดตาเงินเหลือ ผงจินดามณีหลวงปู่แผ้ว ปวโร องค์นี้ออกวัดหนองพงนกนะครับ ปี 50 พิธีใหญ่ 108 คณาจารย์ร่วมปลุกเสก สร้างเพียง 1,000 องค์นะครับ ผงจินดามณีสร้างน้อยครับ โอ้ สวยมากครับ ดูนิ้วครับ นิ้วตั้งเรียวสวย กลิ่นเป็นเอกลักษณ์ครับ ผงจินดามณี กลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ผงยานะครับ พิเศษหลวงปู่แผ้ว ปวโร หายากแล้วครับ ตอนนี้สร้างเพียง 1,000 องค์